แม่ ไปเอิ้นลูกกินได้เนาะ
เดี๋ยวจะสำลัก กินข้าวจ้ะทุกคน อบน้ำตับอีกอะ ไส้กรอก อันนี้คือหมูส้มจ้ะทุกคน หมูส้มที่มันเหลือ ไส้กรอกมันเหลือใช่ไหม ไส้มันไม่พอ ฉันก็ใส่ถุงมัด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 ไว้ ตอนนี้เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวอร่อยเลย
ขาดไม่ได้คือ
น้ำพริกปลาฉลาดค่ะ เอามาคลุกๆ นี่ กินกับไส้กรอกอร่อย ร้อนๆ อยู่ในไส้มันอร่อยกว่า อยู่ในไส้มันอร่อยกว่าข้างนอกนะหนู
จ้ะ
ถึงเวลาอาหารบ้านนั้น โอ้โห อย่างนั้น พริกปลาฉลาดฉัน สุดยอด คลุกน้ำพริก วันนี้ข้าวไม่ร้อน เขาเสียบ เขาดึงปลั๊กออก เดี๋ยวจะกลับมาทำขายอีกทีละจ้ะ แฟนคลับเรียกร้อง เดี๋ยวจะกลับมาทำขาย หยุดไปนานเลย ไปเอาเครื่องมาแล้ว เอาเครื่องมาจากโคราช หลานมาถึงเมื่อคืนเนี่ย เอาเครื่องมา หนูถอยไปนิดนึงให้ดูเครื่อง ตัวนี้คือเครื่องอัด นี่จะเร็วแล้วค่ะ ไม่ต้องมาหมุนมือ แค่เท้าเหยียบมอเตอร์ ฟึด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  จะเร็วแล้ว จะช้าแค่มัดนะเนี่ย จะช้าตอนมัดข้อ
มัดให้ทันแล้วกันนะแม่เนาะ ขนาดเพิ่งเอาเครื่องมา เพื่อนบ้านสั่งล่วงหน้า 5 โลแล้ว พี่จอยบอก
พี่จอย คืออุดหนุนไป ขอแบ่งไป 3 โลวันนั้น ว้า ผัวแกเป็นฝรั่ง
หมดแล้ว
ผัวแกเป็นฝรั่ง เขาแบบ เขาชอบ เขาบอกเขากินแต่ไส้กรอกแบบซอสเซจแบบฝรั่ง พอมากินแบบนี้ มันอร่อย จะไม่อร่อยได้ไงนะ ใส่ชูรสหลาย
มันอร่อยตรงนี้แหละคุณแม่
โอเคจ้ะ